สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปื้มฟิวเจอร์ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Make & Race 2 ค่ะ แล้วก็วันนี้มีน้องสุกี้มาด้วยนะครับสวัสดีครับ ทุกคนก็ไปกดติดตามที่ช่องน้องปื้มฟิวเจอร์และกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ไป อันนี้คือรถที่เราทำมานะครับ มีหลายรถเลย โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างตรงจุดไหนดี มี3จุดอ่ะใช่ มี3จุด ต้องใช้เงิน200ในการซื้อดีไหม เดี๋ยวตอนยังไม่ ตอนตรงเนี้ยยังไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ไม่ใช่ดิ คือแบบ ตอนที่ถึงเวลาใช้อนุแล้วอะเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน เพราะว่ามีเงินอยู่334เราไปสร้างรถคันแรกกันเลยครับ เราจะเอาคันไหนดีอะเอา อันนี้แล้วกันนะครับทุกคน ใส่หมวกสีน้ำเงิน อ่ะ อันนี้ต้องใช้แตงโม อันนี้ต้องใช้ อะไรเดี๋ยวฮอทดอก เอาอันนี้แล้วกัน แว็ก ต่อไป เอาเป็นเพชร โอเค ติไขให้ดี ไปต่อเลย เอารถสีแดง ยังไงดีอะ เอาสีอะไรดีครับทุกคน คือคนจริงเอารถแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ เอายังไงดีอะครับทุกคน ตามใจจินตนาการ จินตนาการของเรา เป็นจินตนาการ อ่ะ ไม่ เรายังไม่กดเค มันยังมีบอก คือมันมีมือชี้บอกว่าให้โอเคนะ แต่ว่ายังไม่โอเค ยังไม่โอเค โอเค เสร็จแล้ว รถอะไรก็ไม่รู้ รถสีหยังก็ไม่รู้ คือเราติดแล้วติดเลย อ๋อ ไม่ติดแล้วติดเลย อันนี้ก็ไว้ เหมือนเดิม ต้องใส่สติกเกอร์ทุกรอบ ต้องใส่สติกเกอร์ โน้ตดนตรี rainbow rainbow สวัสดีแครอท อ่ะใส่กระต่ายไป เฮ้ยกระต่ายมันมองไม่เห็นอะเอาไว้ตรงไหนดี เอาตรงไหนดีครับทุกคนอันนี้แล้วกันนะครับทุกคน อ้าวรถอะไรเนี่ยเท่จะตาย จะอันนี้ดีไหมอะซื้ออุปกรณ์ มีหลายอันอยู่นะเนี่ยเอาอะไรดีอะ ไม่มีฟักทองด้วยนะเนี่ยเอาดีไหมแต่มันต้องใช้200เอาเก็บเงินไว้ก่อนเพื่อแบบ ซื้อ อ่ะ เอ๊ะดีไหมอ่ะ อ่ะ อันนี้ โอ้โห เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ทุกรถต้องมีกระทะ เอากระทะไปกินไข่เจียวครับ ถูกต้องสุกี้ จริงแม่ นี่เช็ด อันนี้ อันไหนดี อันนี้ อันนี้ยังไม่ อ๋อปลดล็อกแล้วปลดล็อก ไม่ได้แต่ว่าผมรีวิวไปยังนะว่าอันเนี้ยเปิด ปลดล็อกแล้วนะ ลืม เฮ้ยแนวชายหาด มีอันนี้ด้วยอ่ะ คือผมชอบอันนี้ด้วยนะคือผมชอบ เรื่องอันนี้มากเลยเพราะว่ามัน ดูสนุกอ่ะ เอ๊ไปไปไป โอ้ยตรงนี้นั่นแหละ เอ๊นี่กระเด้งไปกระเด้ง นั่น เออ ขึ้นลงไปลงกระโดดด้วย ไม่เดี๋ยวโอ้ยติดตอนนี้เราไม่นำหน้า เราไม่นำหน้า นี่โดนไปโดนไปโดนไป เอ้ยไปข้างหน้าไปข้างหน้าเอ้ยขึ้นบนขึ้นเอ้ยมันจะตามมาเร็ว ตามมาเร็วหนีก่อนหนีก่อน คือมันมีกล้วยให้เราเก็บบ้างไหมอะ ถ้ามีเดี๋ยวเราโยนเลย โยนใส่ พวกไอ้ที่ตามหลังเรามา ไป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  ไปไปไป กล้วย เอ้ยไปโยนข้างหลังทำไมเนี่ยไปโยนข้างหน้าได้ไหมดูดิ สีเหลืองก็ได้ข้างล่างอ่ะ เฮ้ย มาแล้วจ้า ใครคนแรกเนี่ยใครคนแรก ส่งดาว ส่งดาวเองอ่ะเดี๋ยวขอดูระดับหน่อยว่า ใครอันดับที่หนึ่ง เอ๊ะมันไม่มีบอกอ่ะ ที่สาม เดี๋ยวยังก่อน เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับ ทุกคน อันนี้ยังไม่ปลดล็อก คือมันจะเริ่มตั้งแต่1ไป2ใช่ไหม ทำไมคล้ายๆมันเหมือนเดิมแต่ว่ามัน คนเล่นเหมือนจะเปลี่ยนไปนะ มั้งอะ รถถังด้วยมีรถถังมีรถถังไปแล้วจ้า คุณรถถังรอด้วย โยนไปโยนไปรถถัง ไปก่อนแล้วนะไปก่อนแล้วรถถัง รถถัง พี่ปื้มครับเซสีม่วงไปเลย โอเคเดี๋ยว ไป จะแซงสีม่วงแล้วจ้าจะแซงสีม่วง ไปแล้วไปแล้วไม่รอใครแล้วจ้า ไปเราต้องอันดับที่หนึ่ง นี่เราต้องอันดับที่หนึ่งใช่ไหมใช่ครับ ไปเลยโอ้ติดหัวติดหัว กระโดดปะ ยิ่งกระโดดสูงยิ่งหมุนใช่ไหม ผมเห็นมันหมุนด้วยเฮ้ยไป โยนข้างล่างเลย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไม่รอใครแล้วจ้าตียิ่งหมุน ตีถ้าหมุน คือถ้าเราสูงมากเนี่ยเราก็จะหมุนปิ้ว อันดับที่หนึ่งจ้ะ เย่ยอด ต่อไป อ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย แข่งอีกรอบ ใช่ไหม เดี๋ยวนะกลับไปตรงนี้ทำไมเนี่ย ดูสองคนนี้ดิ อ๋อคือเราไม่ต้อง ลบไม่ใช่ดิเราไม่ต้องไปซื้อ ที่ใหม่ก็ได้เพราะว่า ไม่ใช่ดิ เพราะว่าเราสามารถทิ้งได้ดูตรงเนี้ยทิ้งได้ตรงนี้ก็ซ่อมได้ แบบเปลี่ยนใหม่อะไรพวกเนี้ย ซ่อมใหม่ไหม เอาเหมือน ลังเลอ่ะ จะไปแข่งอีกทีแล้วกัน เอ๊ะแตงโมนะแตงโมทำไมมันเป็น4 5อ๋อเป็นลำดับใช่ไหม easy ได้3งงว่าอ๋อคือมันต้องเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมถึง3เราจะได้ปลดล็อกรถใหม่แล้วก็เป็น คือเหมือนแบบได้ถ้วยรางวัลอะ ไปเลยไปเลยไปเลยจ้า ไปเลยเว้ยติดติดติด อยู่ท้ายสุดเลยเนี่ยโอ้ยมีข้างล่างมีกล้วยแต่ว่า ไปกระโดดเฉยเลย ไม่ไป เฮ้ยสีม่วงนำสีม่วงนำเราจะไม่ให้สีม่วงนำ เพราะเราต้องเป็นอันดับที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม ตกใจหน้าสุกี้ตลอดเลยลงมาข้างล่างก็ตกใจ มองกล้องด้วยสุกี้ เอ้ยเอ้ยโยนไป หลังแทน อ๋อก็คือแบบคนที่อยู่ใกล้ใช่ไหมคนที่อยู่ใกล้ก็จะปาไปตรงนั้น ไม่ใช่ดิส่วนนั้น ตอนนี้สีแดงกับสีม่วงประชิดกันมากแล้วผมก็จะเจอพวกเขาแล้ว รถเราแรงกว่ารถคันนี้แรงกว่า เจอใครบ้างยังไม่เจอรถอันนั้นเลยอะ เฮ้ยอยู่ไหน นั่น โยน ลงไป ลงไป ลงไปเลย คนนี้เราจะแซงแล้ว รถข้างหน้าเราจะแซง อ้าวเขาชนะ เฮ้ยเขาชนะ ความจริงมีแข่งอีกรอบหนึ่ง คนนี้คือท้ายสุดทอมแอนเจอรี่อยู่ท้ายสุดสกูบี้ดูอยู่บนสุดโอ้โห สุดยอด เอ๊ะ โอเค คือผมคิดก็คือ เราจะไปแก้ไขรถ อันนี้แล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวค่อยมา แบบเอาอันใหม่ ไป ทำไปก่อนทำไปก่อน แก้ไขก่อนอะเอาเหมือนเดิม เอาเหมือนเดิมนี่แหละ โอ้ เอาเหมือนเดิมเนี่ยนะ อันนี้คือเอาอันนี้มาใหม่ แล้วก็เอาอีกรอบ เอาอันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้แล้วก็กระทะเหมือนเดิม กระทะอีกแล้วเหรอ อ่ะ คือมันจะเซฟให้เราไหมอ่ะ อ้าวไม่เซฟหรอโอ้สงสัยต้องมาแก้ไขกันใหม่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ กดติดตามที่ช่องพึ่งสีเจอด้วยนะ